หมดแล้ว
เออ
เย
เย้
โอ้ลูก
ได้ก็ตามประเพณีดั้งเดิม
ครับเอ่ย
ประเพณีดั้งเดิมว่ะ
ฮะ
ก็เดี๋ยวพวกเรา หมู่เสี่ยว
หมูเซียว
หมู่เสี่ยว
กลับพูดกลับ
เสี่ยวคือเพื่อนรัก
อ่าเซียว
เสี่ยวทั้งหลาย
เธอทั้งหลาย
เสี่ยวทั้งหลายเดี๋ยวเราถ่ายรูปร่วมกันหน่อยนะครับ
ไอหูกับหมู
เป็น
หมู
ใช่เสี่ยวถ่ายเป็นหมู่
สู่ทัดอะไรอ่ะ
สู่ถ่ายเป็นเดี่ยว
ไม่มีไม่มีไม่ต้องหมุน
ได้ครับผม
อ๋อได้ครับ
ไอ้เหี้ยแล้วกูทำเฉย
ได้ครับ ต้องเอาเก้าอี้ไปด้วยนะครับ
อันนี้คือพี่ไซ ไซเกอร์
ที่มันเหมือนไอเนี่ยไอเอ
ไซเกอร์
ไซเกอร์
เลยอ่ะไอที่กล้องลงอ่ะ
เราเราเราไม่ถ่ายเขาเหรอ อ๋อ
หนูเอาไมค์ลงไหมลูก
ขอกลับ
ทำไมเท่จัง
โอ้
อ่าเดี๋ยวเรากลับกลับด้านถ่ายรูปด้วยกัน
ครับ
โอเค
อ่ะแล้วผวน
เราผวน มันไม่ได้การเป็นการผวนคำนะ
อ๋อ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 
หมุนไหมหมุน
พี่ กระโปรงพี่
อีกแล้วเหรอ
ไม่มีอะไรหลุดพี่
ระแวงไม่มีโอ้โห
เออเออ
เฮ้ยโอ้โหสเต็ปดีซะด้วย อะไรหลุดพี่
ไม่มี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยังอยู่ยังอยู่
โอ้โหดิมไฟซะ
แหมหนีน้ำท่วม
ขอนั่งด้วยนะครับ
โอ้
โอ้ย
หายไปไหน
ขอไฟแบบตะกี้อะขอไฟก่อนก่อนตะกี้อะ
หนึ่งสองสาม
เออ เราจะใกล้กันยังไงวะ
วิดีโอครับผม เราพูดอะไรไหม
ให้ให้พูดว่าอะไร
ขอนขอนแก่นนะครับ หนึ่งสองสามขอนแก่นนะครับ อ๋อใช่เป็นฮัลโหลเจ้าอ่ะอันนี้เป็นฮัลโหลเดอฮัลโหลเดอ
ฮัลโหลเด้อ
หนึ่ง โอเคครับ หนึ่ง
ฮัลโหลเด้อ
ฮัลโหลเดอ เออ โอเคครับอีกหนึ่งทีนะครับผม
ฮัลโหล
ฮัลโหลเดอ
เด้อ
เก่งมากครับทุกคน อ่าโอ้โอ้โอ้
เอาเอาพี่ยะพี่ยะ
ขอบคุณครับ
ตะคริวกินว่ะพี่พระเอกตะคริวกิน โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ่าชอบชอบชอบ
ไม่ได้เลย
ชอบ
เรามีอะไรไหม มีเซอร์ไพรส์อีกแล้ว อ่ามีเซอร์ไพรส์อีกแล้วเพราะว่า
ร้องเพลงใหม่
อ๋อแต่งตัวก่อนแต่งตัวก่อน ได้เซ็นเซอร์ให้อ่ะ
โอ
โอ้
บังมิดเลยปะ
้ ไม่มิดไม่มิดพี่ต้องถอยไป
ไม่
<laughs> อุ้ย
อีก
ถอยไปอีก
โอ้โหเอล เอส
<laughs>
ระวังปวดไส้นะครับ
แม่กลัวอ้วน
เอา
แม่กลัวอ้วน
เอาสั้นแน่นเลย หายใจได้ไหมนี่ อ่าโอเค โอเคได้ละอ่ะตามประเพณีธรรมเนียมนะครับผมเราจะมีนี่ขึ้นแล้วไม่ทันเซอร์ไพรส์เลยไปแล้ว
โอ้โห
นะครับผมใครที่ มี
ฮะ
เลขตรงนี้ที่นั่งตรงนี้
number number คืออะไรอ่ะ
นะครับผม
สิบสี่
จะได้รับ
number แปดต้องไปทางนู้นป่ะสิบ
โพลารอยด์ไปนะครับ
M M หนึ่งสี่นู่น
สี่
M หนึ่งสี่
ทางนู้น
คนละหนึ่งลูกอ่า
อยู่นู่น เอ้ย
มีไหมฮะมีไหมฮะ
วิวได้ด้วย
มีใช่ไหมฮะใช่ใช่ไหมฮะอ่ะใช่หรือเปล่าอ่ะใช่นะครับ เออเออนี่นี่นี่
ไม่ใช่ป่ะ
bye bye อ่าอ๋ออ๋ออ๋อได้ได้ อ่า
ไม่เคยได้เลยอ
ไม่เคยได้เลยื
ม
ทำยังไงดีฮะไม่รู้ ไม่เคยได้เหมือนกันไม่เคยได้เลยเอากระถูกกระถูก
ไม่เคยได้เลย พี่แม็กยังไม่แจกเลย
พี่แม็กยังไม่แจกเลยชายสามใบ
<laughs>
ใช่ยังจำได้
วายวาย
ส่งส่งเว็บมาให้หน่อยได้ไหมเว็บเว็บหมุนนะ
เว้ยมุน
ใช่ไหม
เว็บ
เออสุ่ม
มันต้องหมุนใช่ไหม เออเห็นมันเป็น
สุ่มสุ่มสุ่ม
โห อันนี้ตั้งแต่ตอนไหน
สุ่มสุ่ม
พร้อมกัน
อืม
ล้านห้า
ถ้าถ้าหมุน
นะครับ
ตั้งแต่แรก
นี่ต้องกี่พันรายชื่อที่เป็นรีทวิต
มันต้องมันต้องไลฟ์หรือมันต้องรีหรือมันต้องทำอะไรครับ
เว็บสุ่มก็ได้
มันจะสุ่มรีเหรอครับหมายถึงว่าคนที่รีก็จะได้ได้ใช่ไหมอ่าได้ส่งเว็บมาให้นะ
ฮะ
ได้
ส่งยังไง
search ว่า
เว็บสุ่ม search ว่าเว็บสุ่ม
เว็บสุ่ม
สุ่มทวิตเตอร์มันยากตรงไหนอะบาส
ทวิตเตอร์
จริง อะไรถ้าพูดถึงอะไรกันนะ
พี่แม็กเก่งจะตาย
สุ่มอะไรกัน
สุ่มสุ่มเป็นเลขสุ่ม
อ๋อสุ่มผู้โชคดีอ่ะ
นะครับผมก็เดี๋ยว เดี๋ยวเลขตรงนี้นะครับสิบท่านนะครับสามารถติดต่อได้ที่ นี่เลยครับป๊อปนะครั่บผม
นี นี่เป็นไง
เออนะครับผมก็วันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมที่ทำให้งานวันนี้เกิดขึ้นนะครับผม
น่ารักซะด้วย ขอบคุณนะครับ ครับก็ดีใจที่ได้เจอทุกคนนะครับทั้ง
ดีใจมากๆ
ทุกคนที่อยู่ที่นี่แล้วก็ชาวขอนแก่นที่ได้เจอกันครั้งแรกดีใจมากๆนะครับแล้วก็
โห ยังไม่ครึ่งเลยอยู่ก่อนดิ
ทุกคนที่มาหาเราเลยนะครับผม
ครับผมถ้ามีโอกาสนะครับผมก็อยากจะมาหาบ่อยๆได้เจอกันบ่อยๆนะครับผมแล้วก็คิดถึงทุกคนมากๆนะครับก็หวังว่า
ใช่ครับ
เราจะได้
อือหือ
พบเจอทุกคน
เหมือนมีเลเซอร์จ่อหลัง
ครับ
แสงมาส่องข้างหลังหนู
ตาหายไปแล้วข้างหนึ่ง ครับผมก็
ประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนอีกครั้งนึงนะครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะเย้เก่งมัาก
คร บ
คุยกันก่อนไหมอ่ะ
จะมีเซอร์ไพรส์อีกไหม
วันนี้เสร็จเร็วอ่ะ
อยู่อีกหน่อยก็ได้นะ
ดูสิเขาเก็บของกันแล้วเนี่ย
ยังไม่สามครึ่งเลยคุณพ่อ
เอื่อยเขาขอเซอร์ไพรส์เอื่อย
เออ
อยากอยากใช้ spoil
อ๋อ
spoil
spoil อะไรดี
ยังไม่สามครึ่งเลยอย่าเพิ่งรีบ
spoil อะไรได้บ้าง
เอื่อย
เนี่ยออกไปแล้วคนหนึ่งเห็นไหม
เริ่มไปทีละคนละ
ไม่คำถามก็จะออกไปคนหนึ่ง เออ
ไฟ
ก็
ไฟส่องน้องอะ
อ่ะเดี๋ยว คิดว่าใน
ใน ใน
อะไรเนี่ย
ใน
แล้วน้องบาสไปหลบทำไมลูก
ใจไม่เคยมีผู้ใด
มีพูดอะไร
ไม่ใช่ก็ ใน ซิโคด ไอ จี แล้วกัน
อ่า
อายา
เร็วๆนี้ เร็วๆนี้ครับผมเพราะว่าเราเสร็จโปรเจกต์ละ ก็จะเร็วๆนี้ครับผมยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ
อ่า ฝากด้วยครับ
เอาเอาวันนี้เลย พรุ่งนี้ คืนนี้
เขาเขาดูรีบกันทุกโปรเจกต์เลยนะ
นั่นน่ะสินะครับผมก็ เร็วๆนี้ ไม่
ไม่
ไม่กล้าพูด
ไม่ไม่ ไม่
เร็วนี้จริงๆเนี่ย
เร็ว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  นี้
เร็วๆนี้
ครับ
อ่ะเดี๋ยวคืนคืนนี้ spoil ให้เลยอ่ะ
อ่า
โอเค นะ
spoil spoil ที่ไหนอะ
แวบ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 
แวบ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 โอเคนะ
ฟึบ ทันไม่ทันไม่รู้แต่ spoil ให้
แคปให้ทันนะปั๊บปุ๊บปุ๊บออกเลย
อ่า
แล้วแต่หาให้เจอ
เออ
เอาเป็นว่าวันนี้เราไปก่อน
ถูก
นะครับขอบคุณทุกคนมากนะครับ
สวัสดีครับ
มีความสุขมากยิ้มเยอะๆครับสวัสดี
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ happy happy นะดีใจที่ได้เจอทุกคนครับ
ว้าว